7 หุ้นนางฟ้าที่ไม่เคยหยุดเติบโตในตลาดหุ้นอเมริกา ล้อมวงกันเข้ามาครับ คอนจะสรุปให้ทุกคนฟัง ทราบกันดีนะครับว่าปีนี้สถานการณ์เศรษฐกิจโลก ดอกเบี้ยพุ่งสูงขึ้นทำให้หลายบริษัทเกิดปัญหาขาดสภาพคล่องกันทั่วหน้า ราคาในตลาดหุ้นร่วงอย่างหนัก และแน่นอนว่าไทยเราเองก็ประสบปัญหานี้ด้วยเช่นกัน เพื่อนๆครับแต่คอนจะบอกว่านี่ไม่ใช่กับตลาดหุ้นสหรัฐที่มีหุ้นยักษ์ใหญ่ด้านเทคโนโลยีอยู่ถึง 7 ตัว กินสัดส่วนมูลค่ารวมกันกว่า 30%ของดัชนี S&P 500 และปีนี้ราคาแต่ละตัวก็ราคาพุ่งสูงขึ้นถึง 100%เลยทีเดียว และราคาหุ้นที่ยังคงพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนั้นก็คือ Nvidia Microsoft Apple Google Tesla Amazon และ Meta ที่ถูกเรียกรวมกันว่า Magnificent Seven หรือ 7 หุ้นนางฟ้านั้นเอง สาเหตุที่เป็นเช่นนั้นถ้าเรามาสังเกตดีๆ สิ่งที่บริษัทเหล่านี้มีเหมือนกันก็คือ 1. พวกเขาปรับตัวรับกับสถานการณ์อย่างทันท่วงที โดยการปรับลดค่าใช้จ่ายทั้งยังเลิกจ้างพนักงานตั้งแต่เมื่อปีก่อน ก่อนที่ดอกเบี้ยจะปรับเพิ่มสูงขึ้น 2. ถึงจะเป็นบริษัทอเมริกาแต่ก็มีรายได้จากทั่วโลก เพราะประชากรส่วนใหญ่เล่น Facebook ดู YouTube ใช้ iPhone และติดตั้ง Windows ในการทำงาน